ใน Stranger Things แน่นอนว่านอกจากกลุ่มตัวละครเอกที่หลายๆคนชื่นชอบกันแล้ว กลุ่มตัวละครที่หลายๆคนเกลียดก็จะถือว่ามีอยู่ในปริมาณที่เยอะเหมือนกัน เพื่อทำให้เนื้อเรื่องเกิดมิติและความน่าสนใจมากขึ้น นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยจะพามาดู ว่าจะมีตัวละครที่คนเกลียดที่สุดใน Stranger Things ตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ บรูซ โลจากซีซั่นที่สาม บรูซ โลเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์ The Hawkins Post ที่แนนซี่และโจนาธานเข้าไปฝึกงานด้วย โดยเขาจะทำงานที่นี่มาหลายปี จนอยู่ในระดับบนๆของกลุ่มคนที่ตัดสินใจในเรื่องข่าวของแต่ละวันทว่าบรูซก็กลับเป็นตัวละครที่แสดงออกถึงความเป็นผู้ชายนิสัยเสียออกมาได้อย่างชัดเจน อย่างการที่เขามักจะล้อเลียนในเชิงเหยียดเพศ และดูถูกพนักงานหญิงในสำนักงานอยู่ตลอดในแต่ละวัน ด้วยท่าทีของการแซวแบบหยาบๆและทะลึ่ง ซึ่งคนที่โดนบ่อยๆ ก็จะเป็นแนนซี่ที่มักจะถูกบรูซดูถูกเรื่องการทำงานของเธออยู่ตลอด ไปจนถึงการชอบใช้แนนซี่ให้ไปซื้อของกินมาให้บ่อยๆ และล้อเลียนเธอเวลาที่เธอซื้อผิดมา โดยส่วนใหญ่พนักงานในสำนักงานดังกล่าว ก็จะมีนิสัยในทำนองที่คล้ายๆกับบรูซกันหมด จนทำให้นี่เป็นตัวละครที่ผู้ชมน่าจะเกลียดเขาได้แบบไม่ยาก เมื่อได้เห็นพฤติกรรมของเขาคนนี้ทว่าท้ายสุดแล้ว เนื่องจากบรูซอยู่ในกลุ่มของทอมฮอลโลเวย์เขาและเพื่อนร่วมงาน จึงพลาดท่าถูกพวกปีศาจจาก Upside Down เข้ามาเล่นงานก่อนจะถูกยึดร่างไปในท้ายที่สุด บรูซจึงเสียชีวิตจากการเล่นงานของแนนซี่และโจนาธานที่โรงพยาบาลในเมือง ซึ่งก็น่าจะทำให้ผู้ชมสะใจกับบทสรุปของเขาอย่างแน่นอน
But you've got proof! <laughs> I mean, fellas, you gotta admit it's
นีล ฮาร์กรูฟจากซีซั่นที่สอง นีล ฮาร์กรูฟคือพ่อแท้ๆของบิลลี่และแม็ก แม้ว่าทั้งสองจะเกิดมาจากคนละแม่กันก็ตาม ซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนในทุกๆครั้งที่นีลปรากฏตัวออกมา ว่าเขานั้นจะทำให้คนที่ซ่ามากๆอย่างบิลลี่หงอลงไปได้แบบไม่ยาก เนื่องจากเขาคือคนที่เลี้ยงบิลลี่ด้วยลำแข้งมาตลอดตั้งแต่เด็กๆ ทั้งการชอบทำร้ายลูก และมีส่วนทำให้แม่จริงๆของบิลลี่เลือกที่จะแยกตัวออกไปจากครอบครัว ในเวลาต่อมาเมื่อเขาแต่งงานกับแม่ของแม็กซ์ นีลก็ยิ่งแสดงถึงความลำเอียง และความเกลียดชังต่อบิลลี่ออกมาเรื่อยๆ ทั้งการบังคับให้บิลลี่ทิ้งการเดทกับสาวๆ เพื่อไปตามหาแม็กซ์ที่หายตัวไป แถมยังแสดงออกมาบ่อยๆ ว่าเขานั้นรักครอบครัวใหม่มากกว่าบิลลี่แบบสุดๆ นิวจึงถือว่าเป็นภาพแทนตัวละครพ่อแบบหัวโบราณ และพ่อนิสัยเสียในสื่อภาพยนตร์ของฝั่งอเมริกาได้แบบชัดเจนมากๆ ว่าหากมีพ่อแบบเขาอยู่ในบ้าน สภาพแวดล้อมทั้งหมดมันจะแย่มากแค่ไหน แถมเขาก็ยังมีส่วนทำให้บิลลี่ที่เคยเป็นเด็กสดใสเวลาอยู่กับแม่มาก่อน ต้องกลายเป็นคนนิสัยเสีย และมีความเป็นชายแท้ที่ชอบรังแกคนอื่นสูงมากเกินไปอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอในช่วงซีซั่นที่สี่ นิวก็ยังเลือกทิ้งแม็กซ์กับแม่ไปหลังจากที่บิลลี่ตาย ส่งผลให้ทั้งสองต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในรถบ้าน ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำได้ว่านิวนั้นเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องจริงๆ
Find Max.
ลอนนี่บายเออร์สจากซีซั่นที่หนึ่ง ลอนนี่บายเออร์สคือพ่อของวิลและโจนาธาน โดยเราจะเห็นเขาครั้งแรกในตอนที่โจนาธานเดินทางไปตามหาวิลที่บ้านของลอนนี่ แต่กลับไม่พบอะไรเลย และจะมีแค่ลอนนี่กับแฟนสาวคนใหม่อาศัยอยู่เท่านั้น โดยจุดที่ทำให้ผู้ชมไม่ชอบเขา นอกจากการที่ลอนนี่จะเป็นสามีที่ไม่ได้เรื่อง และทิ้งครอบครัวไปแล้ว ก็คงจะเป็นการที่เขาจะดูไม่สะทกสะท้านกับการหายตัวไปของลูกชายเลย ซึ่งแม้ว่าลอนนี่จะเดินทางมาที่บ้านของจอยส์บ้าง ไปจนถึงการพยายามกลับมาอยู่กับเธอ ในช่วงที่วิลถูกทำให้เชื่อว่าตายไปแล้ว แต่ท้ายที่สุดเราก็จะได้เห็นถึงเจตนาที่เลวร้ายและเห็นแก่ตัวของลอนนี่จนได้ ว่าเขานั้นต้องการใช้ประโยชน์จากการตายของวิลเพื่อเบิกเงินประกันและหารายได้เข้ามาให้กับตัวเอง จอยส์จึงไล่ลอนนี่ออกไปจากบ้านทันที ก่อนที่บทของเขาจะค่อยๆหายไปในท้ายที่สุด มันจึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้ชมจะไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่ เนื่องจากหลายๆคนเชื่อว่าคนที่ทำแบบนี้นั้นไม่มีค่าพอที่จะเป็นพ่อของใครได้ แถมเขานี่แหละที่เป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้วิลและโจนาธานมีปมในใจมาตั้งแต่เด็ก และสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาพอจะทำได้ก็คือการออกห่างไปจากครอบครัวไบเออร์สโดยไม่ต้องหวนกลับคืนมาอีก
You weren't here because of Will. You never cared about him. You never did.
Jesus, Joyce.
เจมส์ ดันเต้จากซีซั่นที่หนึ่ง เจมส์ ดันเต้คือเด็กนักเรียนในโรงเรียนฮอว์กินส์ที่อยู่ชั้นเดียวกับไมค์และเพื่อนๆ ซึ่งมักจะแท็กทีมมากับทรอยวอลช์เพื่อหาทางแกล้งเด็กๆกลุ่มตัวเอกอยู่เสมอ โดยส่วนใหญ่การแกล้งก็จะมาในรูปแบบของการบูลลี่ซะเป็นส่วนมาก ทั้งการล้อเลียนหน้าตา การเข้ามาผลัก ไปจนถึงการกลั่นแกล้งด้วยวิธีอื่นๆอีกมากมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าการแกล้งแบบนี้จะดูน่าเกลียด และถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่กลุ่มของไมค์ก็ยังพยายามทนไปเรื่อยๆ เนื่องจากทั้งสองดูโอจะยังไม่หนักมือทำร้ายพวกเขาแบบหนักมากนักทว่าในเวลาต่อมาเจมส์ ดันเต้และทรอยวอลก็เริ่มที่จะคุกคามไมค์และดัสตินหนักมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างการพยายามเข้ามาแกล้งพวกเขาตรงหน้าผา ซึ่งเป็นจุดที่หลายๆคนเชื่อว่าวิวกระโดดจากจุดนั้นลงไปเสียชีวิต ด้วยการบังคับให้ไมค์กระโดดลงไป เพราะไม่อย่างนั้นดัสตินที่อ่อนแอกว่าจะถูกทำร้ายอย่างแน่นอน ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นการแกล้งที่รุนแรงมากที่สุดแล้ว เนื่องจากหากวัดจากความสูงในจุดนั้นไมค์ก็น่าจะบาดเจ็บหนักหรือมีโอกาสเสียชีวิตได้อย่างแน่นอน แม้ว่าจะตกลงไปบนน้ำก็ตาม ซึ่งก็ยังดีที่อีเลเวนเข้ามาช่วยทุกคนเอาไว้ได้ทัน และเล่นงานจนสองดูโอต้องวิ่งแจ้นกลับไปฟ้องแม่ แถมยังขอให้แม่พาไปหาตำรวจด้วย จนทำให้สองดูโอจอมบูลลี่นั้นถูกหมั่นไส้มากกว่าเดิม เพราะนอกจากพวกเขาจะทำผิดแล้ว ก็ยังมีหน้ามาโทษคนอื่นแทนตัวเองอีกด้วย
Oh, God. It gets me every time.
ทู จากซีซั่นที่สี่ ในช่วงซีซั่นที่สี่ ที่จะมีการนำเสนอเรื่องราวในอดีตของ อีเลเว่น ที่ศูนย์วิจัยห้องทดลองออกมา เราจะได้เห็นกลุ่มเด็กๆ พยายามที่จะกลั่นแกล้งเธอปรากฏออกมาเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่โตกว่าแทบจะทั้งหมด และพวกเขาก็จะมีศักยภาพ รวมไปถึงพลังที่มากพอที่จะกลั่นแกล้ง อีเลเว่น ซึ่งตอนนั้นอายุยังไม่ถึงสิบขวบเลยด้วยซ้ำ โดยหนึ่งในแกนนำที่นิสัยเสียที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นถูก เนื่องจากเขาเป็นเด็กที่โตที่สุดในโครงการของดอกเตอร์เบรเนอร์ แถมยังมีพลังมากกว่าคนอื่นๆในเวลานั้น โดยตัวทูก็จะพยายามรวมกลุ่มมาบูลลี่อีเลเว่นเป็นประจำในตอนแรกอยู่แล้ว แต่จะไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายหนักขนาดนั้นทว่าเมื่อทูได้พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับอีเลเว่นในการดวลกันกลางการทดลองครั้งหนึ่ง เขาก็ได้เปลี่ยนมาเป็นตัวละครที่พยายามจะทำทุกวิธีทางเพื่อเล่นงานอีเลเว่นให้ได้แบบจัดเต็ม อย่างการเอาเพื่อนมารุมแกล้งอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาหวังที่จะสังหารอีเลเว่นลงไปจริงๆในห้องเรนโบว์ และแม้ว่าพฤติกรรมของทูจะน่าอับอาย จนทำให้ผู้ชมเกลียดชังเขาได้แบบไม่ยากแต่ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงความเกลียดตัวเอง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่พอเข้าใจได้ จากเด็กที่ใช้ชีวิตอยู่ในห้องแลบและเด็กๆทุกคนในนั้นก็น่าจะเป็นแบบนี้ แถมท้ายที่สุดแล้วทั้งทูและเด็กที่เหลือก็ยังต้องจบชีวิตลงไปอย่างน่าสงสาร จากฝีมือของเฮนรี่เครลอยู่ดีอีกด้วย
Tell Papa we did this. We will kill you.
เฮนรี่เครลจากซีซั่นที่สี่ เฮนรี่เครลซึ่งในเวลาต่อมาจะกลายเป็นตัวร้ายอย่างเวกนาตามที่เราได้เห็นไปนั้น นี่จะถือว่าเป็นตัวละครวายร้ายที่หลายๆคนน่าจะเกลียดเขาได้แบบไม่ยากเพราะตลอดเวลาที่มีการเล่าเรื่องราวในอดีตออกมา เด็กคนนี้จะมีแต่ความเกลียดชังอยู่ในหัวใจ แถมยังใช้มันแสดงออกต่อคนอื่นๆอีกด้วย อย่างการที่เมื่อเฮนรี่รู้ตัวแล้วว่าตัวเองมีพลังพิเศษ เขาก็เริ่มหมกมุ่นมากขึ้น กับการจับแมงมุมมาเก็บเอาไว้ เพื่อทำพิธีต่างๆด้วยตัวเอง ก่อนที่จะทำลายครอบครัวที่อบอุ่น ด้วยการสังหารแม่และน้องสาว จากการใช้พลังที่เรียกได้ว่าวิปริตสุดๆ ส่งผลให้พ่อของเขากลายเป็นบ้าและตาบอดจากการทำร้ายตัวเอง จนต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนานหลายปี ส่วนเฮนรี่เมื่อเข้ามาอยู่ในศูนย์วิจัย เขาก็ได้หลอกล่อให้อีเลเวนปลดล็อกพลังของเขาให้ ก่อนจะไปสังหารเด็กคนอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก เพียงเพราะต้องการจะเก่งที่สุด และต้องการที่จะใช้พลังในการยึดโลกก็เท่านั้น และเมื่อกลายเป็นเวกน่าแล้ว เขาก็ยังใช้วิธีสกปรกอย่างการพยายามที่จะแกล้งและทรมานเด็กๆวัยรุ่นที่มีปมทางจิตใจ ด้วยการหลอกล่อให้พวกเขาไปติดในมิติปริศนา ก่อนจะสังหารลงไปแบบเลือดเย็นสุดๆ โดยเหยื่อในฝั่งของตัวเอกที่พลาดท่าถูกเล่นงาน ก็จะยังเป็นแม็กซ์อีกด้วย เฮนรี่เครลหรือเวกนาจึงน่าจะนับว่าเป็นตัวร้ายประเภทที่เลือดเย็น และมีจิตใจเลวร้ายแบบสุดขั้วมากๆ มันจึงไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนจะอยากให้เขาถูกกำจัดออกไปให้เร็วที่สุด
No, I saved you. You are a prisoner here.
ทอมมี่เอชจากซีซั่นที่หนึ่ง ทอมมี่เอชคือหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเพื่อนของสตีฟแฮริงตันที่ในซีซั่นแรกสตีฟจะยังเป็น king ของโรงเรียนที่มีอิทธิพลและ popular มากๆ ซึ่งทอมมี่ก็มักจะปรากฏตัวออกมาคู่กับแฟนสาวของเขาอย่างแคโรลเพอร์กินส์อยู่ตลอด นั่นจึงทำให้นี่จะถือว่าเป็นกลุ่มที่มักตระเวนออกไปก่อเรื่องวุ่นวายและบูลลี่คนอื่นๆอยู่เสมอ ซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้บูลลี่ใครไปเรี่ยราดแต่คนที่โดนก็จะล้วนเป็นตัวละครฝั่งกลุ่มตัวเอกทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบาบเพื่อนของแนนซี่ไปจนถึงโจนาธานที่ถูกจับได้ว่าแอบถ่ายรูปแนนซี่ที่บ้านของสตีฟจนทำให้กล้องของเขาถูกสตีฟและเพื่อนๆพังลงไปต่อหน้า หลังจากนั้นเป็นต้นมาทอมมี่จึงถือว่ามีส่วนในการพาสตีฟไปทำเรื่องแย่ๆเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปพ่นสเปรย์หน้าโรงภาพยนตร์เพื่อเป็นการด่าแนนซี่ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่เลวร้ายมากๆ ก่อนที่จะทะเลาะกับสตีฟต่อจนทำให้สตีฟตัดสินใจแยกตัวออกมาจากกลุ่มทอมมี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครนิสัยเสียที่มักจะพูดจาไม่ดีพูดจาทะลึ่งและหาเรื่องคนอื่นๆไปทั่วหากมีคนอยู่ในกลุ่มของตัวเองมากพอ และถ้าหากนับรวมหมู่ของตัวละครประเภทนี้ทั้งหมดในซีรีส์บางมุมเขาก็อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็นตัวละครที่แย่อะไรมากนักเพราะในบางครั้งเขาก็จะดูแลและสนับสนุนสตีฟอยู่เหมือนกันเช่นการยอมไปซื้อยามาให้กับสตีฟหลังจากที่ถูกโจนาธานต่อยแต่หลังจากที่สตีฟออกจากกลุ่มมาแล้วบทบาทของทอมมี่ก็ได้ค่อยๆหายไปจนน่าจะเป็นไปได้ว่าเมื่อไม่มีกลุ่มใหญ่เขาก็น่าจะใช้ชีวิตปกติและไม่ได้ไปหาเรื่องใครมากนักแล้ว
Huh? You gonna fight me now too? Because you couldn't take Jonathan Byers.
ดรมาร์ตินเบรเนอร์จากซีซั่นที่หนึ่ง ดรมาร์ตินเบรเนอร์คือตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งและมีบทบาทเด่นมาตั้งแต่ตอนนั้นก่อนจะกลับมาอีกครั้งในช่วงซีซั่นที่สี่โดยเขาจะถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์และหัวหน้าใหญ่ของศูนย์วิจัยในฮอว์กินส์ที่ก็แน่นอนว่าจะเป็นการใช้เด็กตัวเล็กๆมาทดลองเพิ่มพลังพิเศษเข้าไปให้เพื่อทำให้เด็กๆเหล่านั้นสามารถใช้พลังปริศนาที่อาจจะเปลี่ยนแกนอำนาจโลกไปตลอดกาลได้โดยกิจวัตรแต่ละวันที่เบรเนอร์ทำก็จะประกอบไปด้วยการเอาเด็กๆมาทดลองจนทรมานไปเรื่อยๆแต่เขาก็จะมีวิธีหลอกล่อให้เด็กๆเหล่านั้นไม่คิดว่าตัวเองเจ็บปวดอะไรทว่าหากใครทำไม่ได้หรือไม่สามารถทำตามความคาดหวังของเขาเด็กๆเหล่านั้นก็จะถูกจับไปขังเดี่ยวจนมีบาดแผลในจิตใจแบบที่อีเลเว่นเจอมาแล้วเบรเนอร์จึงถูกนับว่าเป็นตัวละครแนวเลือดเย็นตามนิยายวิทยาศาสตร์ได้แบบชัดเจนเพราะแม้ว่าเขาจะบอกว่าเด็กๆที่เขาพามาทดลองจะทำไปด้วยความห่วงใยและความรักไปจนถึงการพยายามที่จะทำตัวเป็นพ่อของทุกคนที่มีความใจดีและความเห็นใจแอบแฝงอยู่แต่จริงๆแล้วเราก็น่าจะพอดูออกได้ไม่ยากว่าเขาเป็นพวก Mad Scientist หรือพวกนักวิทยาศาสตร์บ้าที่สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อผลการทดลองที่น่าพอใจโดยไม่สนใจถึงเรื่องมนุษยธรรมแบบที่แม่ของอีเลเว่นต้องเจอจนกลายเป็นมนุษย์ผักมาแล้วเบรนเนอร์จึงสมควรแก่การพบกับบทสรุปในตอนท้ายแบบที่เขาต้องเจอแล้วอย่างแน่นอน
What happened?
It was an accident.
แองเจลาจากซีซั่นที่สาม แองเจลาคือตัวละครที่จะปรากฏตัวออกมาเป็นหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนใหม่ที่อีเลเว่นไปเรียนในแคลิฟอร์เนียซึ่งนี่จะถือว่าเป็น pattern ของตัวละครที่นับได้ว่าเป็นพวกชอบบูลลี่คนอื่นแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์และซีรีส์มากมายที่พูดถึงเรื่องราวในโรงเรียน high school ซึ่งแองเจลาก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ทำให้ชีวิตของอีเลเว่นในแคลิฟอร์เนียเต็มไปด้วยความย่ำแย่ราวกับนรกบนดินเลยก็ว่าได้จากการที่เธอนั้นจะพยายามรวมกลุ่มมาแกล้งอีเลเว่นอยู่ตลอดและดูเหมือนว่าการแกล้งจะสะท้อนถึงความไร้มนุษยธรรมของเธอออกมาเรื่อยๆอย่างการล้อเลียนเรื่องจิมฮอปเปอร์ที่ในตอนนั้นอีเลเว่นเชื่อว่าเสียชีวิตไปแล้วแบบไม่แคร์อะไรจนมันลามไปถึงเหตุการณ์ที่เธอทำให้อีเลเว่นต้องอับอายกลางโรงเรียนแต่เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นวันที่ไมค์เดินทางมาเที่ยวหาอีเลเว่นที่แคลิฟอร์เนียแต่แองเจลาก็ยังเลือกที่จะทำลายวันดังกล่าวด้วยการหลอกให้อีเลเว่นถูกถ่ายคลิปโดนแกล้งกลางลานสเก็ตมันจึงทำให้อีเลเว่นอารมณ์เสียแบบสุดขีดและใช้รองเท้าฟาดหน้าแองเจลาจนได้รับบาดเจ็บหนักมันจึงนับได้ว่าแองเจลาคือต้นแบบของเด็กนิสัยไม่ดีที่ปรากฏออกมาทุกยุคทุกสมัยในโลกของเราแถมยังดึงให้คนที่ถูกเธอแกล้งต้องพลอยแย่ไปด้วยหากใช้ความรุนแรงกลับคืนเธอจึงถือว่าเป็นหนึ่งในภาพสะท้อนของซีรีส์ที่ตีแผ่สังคมได้แบบไม่ยากและทำให้ผู้ชมเกลียดได้แบบไม่ต้องลังเลอีกด้วย
Angela!
เจสันคาร์เวอร์จากซีซั่นที่สี่ เจสันคาร์เวอร์คือตัวละครที่ถือว่าเป็นนักเรียนมัธยมในอุดมคติตามแบบฉบับในสื่อต่างๆ ทั้งการที่เขานั้นหน้าตาดี มีเสน่ห์ เป็นนักกีฬา มีความเป็นผู้นำ เรียนดีในระดับหนึ่ง มีแฟนหน้าตาสวยและเป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ อย่างคริสซี่คันนิงแฮม ซึ่งเราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนในตอนแรก ว่าแม้เจสันจะเป็นกลุ่มคนป๊อปของโรงเรียนที่ไม่ถูกกับพวกเนิร์ดซึ่งนำโดยเอ็ดดี้ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะไปโฟกัสหรือบูลลี่คนอื่น รวมไปถึงมุ่งเป้าไปที่การผลักดันสมาชิกในทีมบัสมากกว่า อย่างการที่เมื่อลูคัสประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือให้ทีมชนะได้ เจสันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ยอมรับลูคัสจริงๆ และดูแลเขาเป็นอย่างดี ก่อนจะยอมให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มได้แบบไม่ยากทว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์การตายของคริสซี่คันนิงแฮมที่จริงๆแล้วมาจากฝีมือของเวกนา เจสันที่เสียใจเป็นอย่างมากก็ได้แสดงถึงสัญชาตญาณดิบและตัวตนอีกแบบของตัวเองออกมาทันที ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นพวกล่าแม่มดที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อล้างแค้น นอกจากนั้นเขาก็ยังได้ใช้โอกาสนี้แสดงความเกลียดชังต่อเอ็ดดี้มันสันออกมา จากการพยายามรวมกลุ่มไปล่าเอ็ดดี้ด้วยตัวเอง เพื่อหวังจะชิงลงโทษเป้าหมายรายนี้ก่อนตำรวจทิ้งอย่างนั้นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้ผู้ชมเกลียดเจสันได้แบบไม่ยากก็คงจะหนีไม่พ้นการที่เขาทำตัวเป็นพวกปลุกปั่นตัดสินใจโทษเอ็ดดี้มันสันว่าเป็นต้นเหตุการเสียชีวิตอันน่าเศร้าของแฟนสาวของเขา และสร้างเรื่องราวไร้สาระเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องระหว่าง Hellfire Club กับพิธีกรรมซาตานขึ้นมา ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นแนวคิดที่ล้าหลัง และสะท้อนความเสื่อมของจิตใจมนุษย์คนหนึ่งออกมาได้ดีมากๆ จุดจบของเจสันในตอนท้ายของซีซั่นที่สี่จึงน่าจะรุนแรงเพียงพอให้ผู้ชมมองว่าสมควร แม้ว่ามันจะน่าเห็นใจตรงที่ในบางมุม เขาแค่พยายามทำทุกอย่างเพื่อล้างแค้นให้กับแฟนสาวก็เท่านั้น
They call themselves Hellfire.
That's bullshit! The Hellfire isn't a cult. It's a
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของตัวละครที่คนเกลียดที่สุดใน Stranger Things ซึ่งเรามั่นใจว่าไม่น่าจะมีใคร ชื่นชอบตัวละครเหล่านี้ในเชิงบวกอย่างแน่นอน หรือเพื่อนๆหรอครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ